สวัสดีครับนานะ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Fish Hunter นะครับ วันนี้ก็มาตกปลากดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาที่เดิมนะครับคลองมะตุมจังหวัดสระแก้วนะครับ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ น้ำไหลแรงมากเลยนะดูนะครับหน้านี้ครับ ไหลแรงมากเลยครับ ผมไม่กล้าเอาเรือขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้ น้ำก็ขึ้นมาเยอะด้วยนะครับ ช่วงนี้ ฝนตก หลายวันแล้วนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ ยังไงก็ลงดูนะครับ ลงตกจากตรงนี้ไปดูนะครับ จะได้ปลากดหรือเปล่านะครับ วันนี้ ครับไม้แรกนะครับ ครับเมื่อกี้กินไป2ที่นะครับ เงียบแล้วครับ ไม่กินเลยครับ ไม้แรกก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวย้ายไม้ไปนะครับ ครับ มาดูไม้นี้นะครับ กินแล้วครับกินแล้ว ปลาอะไรไม่รู้นะครับ ตัวเล็กๆโอ้โห <laughs> ปลากดตัวแรก ตัวน้อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อยังไงก็ตัวแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ครับนะ น่าจะเป็นของใหญ่นะครับ โดนเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห จุ่มไปในน้ำเลยนะโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ นั่นนะ มาแล้วครับตัวงามๆโอ้โห อุ้ยอุ้ย ดูใสนะครับนะ นี่นะครับนี่ โอ้โห รีบขึ้นเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นั่นนะ ใสสวยครับ โอ้โห ของใหญ่มาแล้วครับ โอ้โห ใสสวยครับนะ นี่นะครับ นั่นนะนี่ ตัวใหญ่นะครับ ประมาณโลหนึ่งได้อยู่นะครับ เริ่มกิน โอ้ไม่ติดครับ <laughs> ไม่ติด ครับหลังจากได้ตัวหนึ่งก็เงียบไปแล้วนะครับเดี๋ยวย้ายไม้อีกนะครับ ครับนะ ลงดูไม้นี้ต่อนะครับ ไม้นี้เงียบเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายไม้กันดีกว่านะครับ ผมจะไปตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีต้นไม้ตรงนู้นนะครับ มันมีผักตบอะไรอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับ ครับ มาดูไม้นี้กันต่อนะครับ ได้ตัวน้อยๆมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวน้อยๆอีกแล้วครับ ตัวน้อยๆกินอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ กินอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆไปไหนไม่รู้นะครับ มีแต่ตัวน้อยๆไปหาตัวใหญ่ๆดีกว่าครับ ถูกแล้วครับ นั่นนะ น่าจะใส่สวยนะครับ โอ้โห ใหญ่อยู่ครับ เห็นไหมครับนี่ ใหญ่ครับนะ โอ้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้ โหใหญ่ครับนี่ครับ เกือบโลเลยครับ นี่ครับนี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวน้อยๆครับ นี่นะครับ กินเหยื่อผมจน ธงจะแตกแล้วนะครับเนี่ย ครับตัวนี้เงียบไปแล้วนะครับ ตัวใหญ่ไหมนะครับลองดูอีกสักไม้หรือสองไม้นะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับ ครับตรงนี้ก็ย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ หมดไม่ทันนะครับเกี่ยวเหยื่ออยู่ น่าจะตัวเล็กครับ โดนแล้วครับ ตัวน้อยๆมาอีกแล้วครับ นี่นะครับ โอเค ไปย้ายไม้กันนะครับ ครับนานะมาดูไม้นี้นะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ได้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กครับแค่นี้ครับปล่อยเลยนะครับ นะกินอีกรอบนึงนะครับ คันนี้กินอยู่นะครับนี่ ว้า ใส่สวยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ครับนะเมื่อกี้ผมกำลังถ่าย คลิปไม้สุดท้ายอยู่โทรศัพท์เบ็ดหมดดับไปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านทันทีเลยครับ ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วครับ นาบางคนน่าจะสงสัยนะครับบางทีผมพูดภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยก็พูดไม่ค่อยชัดอย่างนี้นะครับ ผมเป็นคนต่างชาตินะครับคนภูฏานครับ เมื่อก่อนผมมาเรียนที่เมืองไทยครับ ได้แฟนคนไทยแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองไทยนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดไม่ชัดนะครับ แล้วก็นานาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ผลงานของวันนี้ให้ดูนะครับ ได้ไม่เยอะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปตกที่อื่นนะครับ จะได้ตัวเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้า วันพฤหัสเวลา1 ทุ่มเหมือนกันครับสวัสดีครับผม